สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธหรือว่าเมอร์คิวรีถือเป็นเทพแห่งการสื่อสาร เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา และดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้อิทธิพลในแง่มุมของสติปัญญา การเอาตัวรอด เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง หรือมีการโคจรปกติ เจ้าชะตาจะมีการใช้สติปัญญามากกว่าสัญชาตญาณค่ะ มีโอกาสของการเริ่มต้นการเดินทางและถือว่าเป็นดาวที่มีความยืดหยุ่นอย่างมาก เป็นดาวที่มีความสัมพันธ์กับจิตใจของมนุษย์เราค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือว่าโคจรวิปริต ก็จะส่งผลในแง่มุมของความรู้ความสามารถและการเอาตัวรอด การตัดสินใจในทิศทางต่างๆอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาด มองเห็นสิ่งที่ผิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิก ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวพระพุธจะเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ที่เรือนสุภะของดวงชะตา ก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่ะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนเกี่ยวกับด้านการงาน ออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเอง หรือย้ายสถานที่ทำงาน บางคนก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เลิกราหรือต้องห่างไกลกับคนรักชั่วคราว ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนนะคะ ก็อาจจะพึงพอใจในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หรือบางคนก็ไม่ได้พึงพอใจและตั้งรับต่อการเปลี่ยนแปลงไม่ทัน ในระยะนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายอีกครั้งมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ซึ่งสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า ความลงตัวลงรอย สุภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงเป้าหมายและหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่มันเคยไม่แน่ไม่นอน มันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางและลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น การที่ดาวพระพุธโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะนี้ นานอยู่ประมาณสองเดือนเลยนะคะ อิทธิพลของดาวพระพุธจะช่วยปรับและขยับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันอยู่กับร่องกับรอย เรื่องราวใดที่มันไม่ลงตัวก็จะเริ่มมีเกณฑ์ลงตัวมากขึ้น แม้ว่าบางเรื่องหรือบางเหตุการณ์มันอาจจะเคยทิ้งรอย หรือทิ้งบาดแผลเอาไว้ก็ตาม ชาวลัคนาราศีพิจิกเองก็จะได้ค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น จนเกิดเป็นความเคยชิน และในที่สุดคุณก็จะรับมันได้ค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาครั้งนี้นะคะอีกไม่นานก็จะมีดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์มาร่วมด้วยซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวที่ส่งอิทธิพลดีๆต่อดาวพระพุธค่ะเพราะเป็นดาวคู่มิตรและก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำจะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความสำเร็จในแง่มุมของโชคลาภมีความสำเร็จในแง่มุมของเป้าหมายอะไรที่คุณคิดไว้คาดหวังไว้มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามนั้นค่ะหรือบางคนก็จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาเพราะดาวพระพุธนะคะก็ถือว่าเป็นดาวของปากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารลาภผลผลประโยชน์การเงินการทองกำไรกำไรต่างๆก็จะเริ่มมีความเด่นชัดต่อชาวลัคนาราศีพิจิกมากขึ้นโดยเฉพาะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการใช้ปากการสื่อสารนะคะงานเหล่านี้จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณเป็นอย่างดีรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขสัญญงสัญญางานเอกสารต่างๆก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะเมื่อดาวได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับสายออนไลน์ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ดีสำหรับตัวคุณสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศก็อาจจะเป็นลู่ทางอีกลู่ทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้หรือบางคนก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลได้ไปที่ที่คุณไม่เคยไปได้ไปท่องเที่ยวได้ไปอบรมสัมมนาได้ไปพักผ่อนซึ่งในระยะนี้สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นสามารถทำงานเชิงรุกได้เลยค่ะกระตุ้นตัวเองกระตือรือร้นและมีความแอคทีฟหลายสิ่งหลายอย่างก็จะลงตัวลงรอยได้ดีในระยะนี้ตัวคุณจะมีความคิดมีไอเดียมีปัญญามากขึ้นถึงแม้ว่าแนวคิดหรือไอเดียต่างๆมันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณสำเร็จได้ในเร็ววันนี้นะคะแต่อย่างน้อยมันก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้มองเห็นลู่ทางเห็นโอกาสและคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณนั้นไม่ได้ถูกปิดกั้นยังมีสิ่งใหม่ๆให้คุณได้เรียนรู้อยู่เสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานะอายุเวลาของแต่ละบุคคลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในระยะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้นะคะจะมีเรื่องราวของโชคลาภฟลุกๆเข้ามาด้วยบางคนนะคะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำเร็จโชคลาภอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่โชคลาภอาจจะมาจากทางไกลมาจากการเดินทางหรือการค้าขายต่างๆถ้าคุณติดต่อค้าขายกับคนที่อยู่ทางไกลก็จะมีความสำเร็จมีความราบรื่นดีหรือได้รับโชคลาภจากการสูญเสียอะไรบางอย่างก็ได้ยกตัวอย่างเช่นมีคุณพ่อคุณแม่หรือมีญาติพี่น้องนะคะที่เขามอบมรดกให้กับคุณอาจจะต้องแลกมากับการสูญเสียนะคะก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้เพราะว่าดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะอาจจะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักไปแต่กลับกลายเป็นว่าคุณก็ได้รับมรดกได้รับที่ทางหรือได้สืบทอดกิจการต่อจากกลุ่มคนเหล่านั้นก็ได้ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานในองค์กรหรือในบริษัทนะคะหัวหน้างานคนเก่ารีไทร์ออกไปตัวคุณขึ้นรับตำแหน่งแทนลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะและชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนมีเกณฑ์ที่จะถูกส่งตัวไปดูงานทางไกลไปอบรมไปสัมมนานะคะหรือบางคนมีเกณฑ์กระทำบางอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากสภาวะของความเบื่อหน่ายหรือสภาวะจำเจที่คุณเคยเจอมาเพราะในช่วงนี้ทั้งดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์นะคะต่างก็จะทยอยโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะอาจจะมีเกณฑ์เรียกร้องสิทธิ์คุณเคยถูกเอารัดเอาเปรียบหรือคุณเคยถูกกดดันเคยถูกบังคับให้ทำอะไรบางอย่างตอนนี้เหมือนคุณตื่นตัวขึ้นคุณมาต่อสู้เพื่อตัวเองหาช่องทางของตัวเองนะคะซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะออกมาค่อนข้างดีด้วยอานิสงส์จากดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ที่มารวมตัวกันอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาแบบนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีชัยชนะเกิดขึ้นค่ะแต่ก็ต้องขออธิบายกันตามตรงนะคะว่าชัยชนะที่คุณได้รับมานั้นมันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างเช่นหากคุณมีคดีความหรือมีเรื่องราวของการฟ้องร้องการขึ้นโรงขึ้นศาลคุณก็อาจจะชนะการสอบสวนชนะการแข่งขันหรืออาจจะมีเกณฑ์ชนะคดีความนั้นๆค่ะแต่การที่คุณได้รับชัยชนะมามันต้องแลกกับการเสียเวลาแลกมากับความเหนื่อยอกเหนื่อยใจแลกมากับการทุ่มเทอย่างหนักของตัวคุณจนทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวแม้บางคนนะคะก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปพบปะเพื่อนฝูงเลยเพราะต้องทุ่มเทเวลาไปกับด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองค่ะเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงมันก็ยังมีอยู่อย่างชัดเจนนะคะแม้ว่าคุณจะได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จหรือได้ชัยชนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้มาโดยที่คุณไม่ต้องแลกกับอะไรเลยยิ่งในระยะนี้นะคะดาวพระเกตก็โคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาด้วยดาวพระเกตก็จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีการขับเคลื่อนเกี่ยวกับด้านการงานและการริเริ่มสิ่งใหม่ๆขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนด้วยค่ะบางคนมีเกณฑ์จบจากงานเก่าแล้วได้เริ่มงานใหม่ บางคนได้รับบทบาทหน้าที่ใหม่ๆได้เรียนรู้งานได้เรียนรู้คนได้เปิดหูเปิดตานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนจะต้องได้รับเหมือนกันทุกอย่างมันก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาและลักษณะการดำเนินชีวิตของแต่ละคนค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะในระยะนี้คุณจะสามารถจัดการงานสำคัญสำคัญได้ดีคุณจะมีไหวพริบมีสติปัญญาและรู้จักเอาตัวรอดเพราะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์เมื่อโคจรมาเจอกันเขาจะเรียกว่าเป็นคู่ดาวของสติปัญญาคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแม้ว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะด้วยก็อาจจะมีบางช่วงที่คุณต้องเจอกับความเหนื่อยเจอกับอุปสรรคแต่คุณจะรับมือและจัดการกับอุปสรรคเหล่านั้นได้ดีค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพุธเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ